หยามดิน หมิ่นฟ้าอาภัพ ดินศรัทธา ฟ้าโปรดปราน งานก้าวหน้า สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมปอยุทธ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ มุมคิดทางด้านปรัชญา ศาสนา และสังคม วันนี้ขอเสนอ พฤติกรรมที่สะท้อนบุคลิกของคน อยากเสนอข้อความเพื่อปรับทัศนคติในการดำรงชีวิตของคนเราในสังคมปัจจุบัน บทนำ ถ้ำแห่งชีวิตกับท้องฟ้าเหนือศีรษะ มนุษย์ทุกคนยืนอยู่บนดิน และหายใจใต้ฟ้า ดินคือรากเหง้า ความจริงเบื้องต้น งานที่ต้องลงมือทำ ฟ้าคือหลักการใหญ่ ความยุติธรรม กฎของเหตุและผล ตลอดจนโอกาสที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สุภาษิต หยามดิน หมิ่นฟ้าอาภัพ ดินศรัทธา ฟ้าโปรดปราน งานก้าวหน้า เตือนให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์กับสิ่งพื้นฐานและสิ่งสูงส่งกำหนดทิศทางชีวิตมากกว่าความเก่งส่วนตัว การดูถูกสิ่งที่หล่อเลี้ยงเรา และท้าทายสิ่งที่อยู่เหนือกำลังนำไปสู่ความอาภัพ ส่วนความเคารพต่อรากเหง้า และศรัทธาต่อหลักการทำให้โอกาสและผู้คนพร้อมเปิดทางให้งานเดินหน้า ความเรียงนี้ชวนมองคำสั้นๆ ให้ลึกลงไปในนิสัยของคน นิสัยที่ทำให้เราตกจากที่สูงโดยไม่รู้ตัว และนิสัยที่ทำให้เรายืนมั่นหยัดยืนได้แม้ลมแรง พร้อมแบบฝึกปรับทัศนคติที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ความหมายของดินและฟ้าในชีวิตคนทำงาน ดินคือสิ่งที่รองรับเรา พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ลูกค้า ชุมชน สภาพแวดล้อม เครื่องมือเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงรายละเอียดพื้นฐาน เช่นเวลา วินัย ความสะอาด ความเรียบร้อย เอกสารที่ถูกต้อง คำขอบคุณ และคำขอโทษ ฟ้าคือสิ่งที่กำกับเรา กฎหมาย จริยธรรม มาตรฐานวิชาชีพ ความจริง ข้อมูล หลักเหตุผล หลักธรรมชาติ และผลสะท้อนของการกระทำ เมื่อเราให้เกียรติดิน เราจะไม่หลงลืมว่าความสำเร็จยืนอยู่บนไหล่ใคร และเมื่อเราเคารพฟ้า เราจะไม่หลงคิดว่าตนอยู่เหนือกฎของความจริง สอง หยามดิน หน้าตาเป็นอย่างไร หยามดินไม่ได้เกิดจากคำหยาบเสมอไป แต่เริ่มจากท่าทีและนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำจนกลายเป็นบุคลิก ดูถูกงานเล็ก ชอบงานใหญ่ แต่เบื่อเก็บกวาด ละเลยเช็คความเรียบร้อย ส่งงานโดยไม่ทดสอบ ชุบมือเปิบความสำเร็จไม่เอ่ยถึงทีม ไม่ขอบคุณคนช่วย ชอบฉายเดี่ยวเมื่อรับคำชม ไม่รักษาคำ นัดแล้วเลื่อน สัญญาแล้วเงียบ ส่งท้ายด้วยคำว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ด่วนตัดสินคน ฟังครึ่งเดียว เชื่อความคิดตัวเองเป็นหลัก ไม่เปิดพื้นที่ให้ข้อเท็จจริง ลืมแหล่งหล่อเลี้ยง เฟ้นหาเส้นสายใหม่ แต่ทิ้งลูกค้าเก่า ไม่ใยดีชุมชน หรือสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้ธุรกิจอยู่ได้ ปล่อยให้สถานที่โทรม โต๊ะทำงานรกรุงรัง ข้อมูลไม่สำรอง เอกสารไม่เป็นระเบียบ ใครมีนิสัยเหล่านี้มากๆ ชีวิตจะดูเหมือนไปได้ไวช่วงแรก แต่จะสะดุดในจังหวะที่ต้องอาศัยผู้คน และรายละเอียดคอยค้ำ เพราะดินที่ถูกหยามไม่อยากรองรับใครนาน สาม หมิ่นฟ้าแล้วทำไมอาภัพ หมิ่นฟ้าคือคิดว่ากฎเป็นของคนอื่น ขณะที่เราเป็นข้อยกเว้น โกงเวลา โกงข้อมูล โกงมาตรฐาน คัดลอกผลงานคนอื่นโดยไม่อ้างอิง ตัดขั้นตอนความปลอดภัย เพราะน่าจะเป็นไร บิดเบือนความจริง สัญญาเกินกว่าที่ทำได้ ปิดข่าวร้าย เปิดแต่ข่าวดี อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ใช้อำนาจแทนหลักการ ใช้ความสนิทแทนความถูกต้อง ความอาภัพไม่ได้มาจากคำสาป แต่มาจากผลสะท้อนสามชั้น คือสะท้อนจากผลงาน งานที่ข้ามขั้นตอนย่อมมีตำหนิซ่อนอยู่ สะท้อนจากผู้คน คนดีจะถอย คนประเภทเดียวกันจะเข้ามา วงล้อมคุณภาพต่ำจึงแน่นขึ้น สะท้อนจากตัวตน เราเริ่มเชื่อว่าความสำเร็จต้องโกงเสมอ จึงกลายเป็นคนที่ไม่เชื่อในความสามารถของตนเองจริงๆ สี่ ดินศรัทธาคืออะไร ศรัทธาในดินคือเชื่อว่าเล็กน้อยไม่เล็กน้อย และคนคือทุนที่สูงที่สุด กตัญญูในทางปฏิบัติ ส่งข่าวดีให้คนที่เคยอุ้มชู ขอบคุณอย่างตรงไปตรงมา ให้เกียรติงานเล็กเขียนชื่อไฟล์ให้ค้นง่าย เก็บที่นั่งประชุมให้สะอาด ปิดท้ายด้วยรายงานสรุป อบรมตนเองเสมอ เรียนรู้เครื่องมือใหม่ ฝึกสื่อสาร ฟังให้เป็น ถามให้เป็น ดูแลพื้นที่ที่ยืน สถานที่ทำงานสะอาด ปลอดภัย เอกสารครบ และข้อมูลสำรองเสมอ ศรัทธานี้ไม่ใช่ความงมงาย แต่เป็นความมั่นใจว่าผลใหญ่โตเกิดจากเหตุเล็กๆ ที่ถูกต้องและทำซ้ำ หก ฟ้าโปรดปราน เป็นกลไก ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ เมื่อเราเคารพกฎของความจริง ฟ้าจึงโปรดในความหมายของโอกาสที่เกิดจากความน่าเชื่อถือ ความเชื่อถือเท่ากับสกุลเงิน คนไว้ใจจึงได้โอกาสก่อน แม้คุณยังไม่เก่งที่สุด ความโปร่งใสเท่ากับแรงส่ง รายงานชัด ต้นเหตุชัด วิธีแก้ชัด ผู้ใหญ่ตัดสินใจง่าย โครงการจึงเดินเร็ว ความยุติธรรม เท่ากับทีมแข็ง เมื่อกติกาเดียวกันใช้ได้กับทุกคน ทักษะจริงจะโผล่ขึ้นมา ผู้นำจะไม่ต้องลากทีม ทีมจะดันงานเอง เรื่องเล่ากระชับ ช่างคนหนึ่งยืนยันตรวจรายการสกรูก่อนส่งทุกครั้ง แม้ลูกค้าไม่เคยเช็ค วันหนึ่งเกิดเหตุขัดข้องในไซต์งาน เขาหยิบบันทึกการตรวจยืนยันได้ใน สาม นาที โครงการ รอดจากการหยุดงานยาว ลูกค้าจ้างต่อเป็นระยะยาว และส่งต่อชื่อไปให้บริษัทอื่น นี่คือฟ้าโปรดปรานจากดินที่ศรัทธา
เจ็ดนิสัย ดินศรัทธา ฟ้าโปรดปราน หนึ่ง จริงใจกับความจริง ถ้าไม่รู้ให้บอกว่าไม่รู้ แล้วกำหนดเวลาหาคำตอบ สอง วินัยเล็กๆ ตั้งชื่อไฟล์หรือหัวข้อประชุมให้มาตรฐานเดียวกันทั้งทีม สาม สื่อสารล่วงหน้า มีเหตุให้ช้าแจ้งก่อนถึงเส้นตายพร้อมทางเลือก สี่ ให้เครดิต ใส่ชื่อผู้ร่วมงานในสไลด์หรือรายงาน ห้า รักษาสภาพแวดล้อม เก็บพื้นที่ให้ดีกว่าตอนที่เริ่มใช้เสมอ หก เคารพเวลา เริ่มจบตรงเวลา ใช้เวลาให้คุ้มกับวัตถุประสงค์ เจ็ด เรียนรู้ต่อเนื่อง ลงมือ upskill เดือนละหนึ่งเรื่อง และสอนคนอื่นหนึ่งครั้ง ด้านศิลปะการเคารพโดยไม่งมงายหมายถึง การเคารพดินและฟ้า ไม่ใช่การกลัวทุกอย่างจนไม่กล้าคิดนอกกรอบ แต่คือการคิดนอกกรอบบนพื้นฐานของกรอบจริง กล้าทดลองโดยไม่โกงข้อมูล กล้าท้าทายโดยไม่ทำร้ายคน กล้าเร็วแต่ไม่ลัดขั้นตอนสำคัญ ความสร้างสรรค์จึงปลอดภัยและยั่งยืน สร้างทัศนะ ภาษาใจและภาษาองค์กร ภาษาใจคือ ขอบคุณ ขอโทษ ขอความร่วมมือ ขอคำชี้แนะ คำสั้นๆ ที่เปิดประตูใจ ภาษาองค์กรคือ เอกสารชัด ช่องทางสื่อสารชัด กติกาชัด ใช้กับทุกคนเท่ากัน เมื่อสองภาษานี้สอดประสาน องค์กรจะอบอุ่นและแข็งแรงพร้อมกัน อบอุ่นพอให้คนกล้าพูดความจริง แข็งแรงพอให้ความจริงขับเคลื่อนงาน ประเด็นต่อมาตอบข้อสงสัยยอดฮิต ทำดีแล้วไม่เห็นได้อะไร ผลของการทำดีอาจช้า แต่สะสมเป็นเครดิตที่ถอนใช้ได้ยามสำคัญ โอกาสใหญ่ชอบคนที่เสี่ยงน้อยต่อความล้มเหลวของทีม และคนแบบนั้นคือคนที่เคารพดินและฟ้า คนอื่นโกงเราจะสู้ได้อย่างไร คนโกงอาจชนะระยะสั้น แต่เสียความไว้วางใจระยะยาว จงเลือกสนามที่ให้รางวัลกับความน่าเชื่อถือ และสร้างหลักฐานผลงานที่ตรวจสอบได้ แล้วศรัทธาควรเชื่ออะไร เชื่อในเหตุผลและความเพียร เชื่อว่าการปฏิบัติต่อคนอย่างเป็นธรรมและให้เกียรติงานเล็ก จะเรียกโอกาสใหญ่มาเอง และควรปฏิญญาส่วนตัวทุกเช้าเป็นประจำว่า วันนี้ฉันจะไม่หยามดิน ฉันให้เกียรติคนและงานเล็กทุกชิ้น วันนี้ฉันจะไม่หมิ่นฟ้า ฉันยืนอยู่ใต้กฎของความจริง ฉันจะสร้างคุณค่า น่าเชื่อถือ และเปิดพื้นที่ให้คนร่วมเติบโต ให้ดินมั่นคง ให้ฟ้าโปร่งใส แล้วงานของเราจะก้าวหน้าไปด้วยกัน สรุปว่า ทางกว้างเริ่มจากรอยเท้าเล็ก ความอาภัพส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่มาจากท่าทีที่เราปลูกไว้กับดินและฟ้า ถ้าเรายกย่องรากเหง้า เคารพหลักการ พิถีพิถันกับงานเล็ก ซื่อสัตย์กับความจริง โอกาสจะค่อยๆเอนเข้าหาเรา ผู้คนจะอยากร่วมทาง และงานจะก้าวหน้าอย่างสง่างาม จงเริ่มจากโต๊ะที่ทำงาน เครื่องมือที่ใช้ คนที่อยู่รอบตัว และคำพูดวันนี้ เพราะดินอยู่ใต้เท้า ฟ้าอยู่เหนือศีรษะเสมอ เราเลือกได้ว่าจะยืนอย่างไรและมองอย่างไร จากนี้ไป ดินศรัทธา ฟ้าโปรดปราน ให้เป็นชื่อกลางของทุกโครงการในชีวิต แล้วความก้าวหน้าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป เป็นอย่างไรบ้างครับ พอจะสะท้อนบุคลิก การทำงาน หรือการดำรงชีวิตของผู้คนที่ท่านได้พบเห็น หรือแม้แต่ตัวท่านเองได้บ้างไหมครับ เพราะที่สุดแล้ว เรานั้นสามารถเลือกได้ว่าจะให้ดินศรัทธาและฟ้าโปรดปรานสักเพียงใดก็ได้ อยู่ที่เราเลือกเองสำหรับวันนี้ แนวคิดใด ถ้อยคำใด กล่าวผิดพลาดไป ผมปยุทธและช่อง The Kaow Channel ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ หากท่านชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สวัสดีครับ